Hello สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้เลยนะคะ คลิปนี้แอดจะมา recap สั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องกฎการดูแลสุนัขบ้ากันสักหน่อย ก่อนที่ซีซั่นใหม่จะปล่อยตอนล่าสุดออกมา ถ้าใครยังจำตอนที่หนึ่งได้ จะเห็นว่าชีหานโจวลากเซินหยวนไปทำลูกกับโอเมก้าคนหนึ่ง แต่สุดท้ายตัวเองก็โดนจับกดซะเอง และคนผู้นั้นก็คือเซิงซีที่เพิ่งจะโผล่มาในสองตอนล่าสุดนี้เอง ในที่สุดก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วค่ะ คือรอมานานมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ ลุ้นกันมาหกซีซั่นเต็มๆ ตอนนี้เข้าสู่โซนไคลแม็กซ์แบบเต็มกำลังกันแล้ว ใครยังไม่ดู เตรียมใจไว้ได้เลย ล่าสุดเซินหยวนก็ถึงเวลา ทวงสถานะแล้วค่ะ แล้วมาลุ้นกันต่อว่าเมื่อไหร่จะได้ทำลูกจริงๆกันสักที พูดถึงนายเอกของเราบอกเลยว่า inner หลงพระเอกเต็มร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมรับใจตัวเอง แถมยังเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงอีก ด้วยความที่เป็นโอเมก้าบวกกับความเข้มงวดของตระกูล นายเอกไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของตระกูลเลย ในเมื่อหลอกว่าเป็นอัลฟาก็ต้องให้เนียนที่สุด หลอกทั้งบ้าน หลอกทั้งตระกูล ตบตาไปร้อยตลบ แอดนี่อยากตีหัวพี่ชายนายเอกทุกครั้งที่ออกมาเลยจริงๆ แต่ที่แน่ๆ คือมีสามีรวย และรวยมาก ถือว่าโชคดีไปนะคะ เพราะพระเอกของเรานี่ไม่ใช่แค่รักธรรมดา แต่รักแบบ หึง หวง ห่วง หาอาทร มาครบ แถมตอนนี้ยังเข้าโหมดติดสัตว์ด้วย โอ้ย วัยอันตรายของแท้ สาววายหนุ่มวายมีอะไรจะเมา จะแชร์ จะสงสัย ก็ลุยคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เรื่องอื่นๆกำลังทยอยแปลให้อยู่ แอดไม่มีผู้ช่วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันตลอดเลย รักทุกคน ขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีวันที่ดีค่ะ